Laura นี่ไม่ใช่แล้วอ่ะ น้องแกะ ชมชมชมยูนิคอร์นไม่ซ้ำเลย
เออซ้ำไหม
ติ๊งน้องน่ารัก รอบที่สามดูอลังไหมเราน่าจะยกบล็อกตั้งแต่แรกแล้วคุณแม่เนาะ
มี
แต่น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 แพนด้า
ได้แล้ว
แพนด้า
เมื่อกี้มีแล้วเนี่ย
ไม่มีกิ๊บไม่มีแพนด้า
อ้าวเหรอโอ้กินอะไรเนี่ยนั่นนั่นเนี่ย
อายคุณแม่คิดว่าไอ้สุนัขจิ้งจอกอะคือกล่องนั้นแหละ
กล่องที่เหลือเนี่ย
วิคุณแม่ ไม่ใช่ ซ้ำแล้วเนี่ย นี่หรือว่าเขาได้กวางไป ลองอีกสักจุ่มไหมคุณแม่
เนี่ย
กล่องสุดท้ายของบล็อก มีคนจุ่มไปแล้วหนึ่งจุ่ม ถ้าเขาแบบได้จิ้งจอกอะทำไมมือเขาเฮงขนาดนั้นอีคุณแม่
ได้จริงๆ
ได้จริงๆด้วย ในที่สุด
ในที่สุดหมดเท่าไหร่
ฉันก็ไม่ต้องเสียเงินแล้ว
หมดไปเท่าไหร่นี่สี่กล่อง
จบแล้ว ซีรีส์ Laura บาย
ไม่มีภาคสอง